สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การผ่าดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ครับและตอนนี้เราอยู่กับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ชาวสิงห์เดือนนี้ครับเดือนกรกฎาคมมันแบ่งช่วงเลยชาวสิงห์ฟังดีๆนะครับ ดาวประจำตัว ของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือในทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวตนุลัคนา มันมีผลกับดวงชะตาของชาวสิงห์มาก มีอยู่2อย่างคือ1ดาวประจำตัว2ราศีราศีคือราศีสิงห์เดือนนี้ไม่มีดาวดวงใดโคจรเข้าไปทับ ราศีสิงห์เลยมีดาวเสาร์ที่เล็งอยู่เดิมอยู่แล้วสถานการณ์ดาวเสาร์เล็งเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปว่าช่วงท้ายซึ่งผมพูดทุกครั้งเวลาวิเคราะห์ชาวสิงห์ เพราะนั้นครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงในเดือนกรกฎาคมแล้วมีผลต่อดวงชะตาของชาวสิงห์มากๆเลยก็คือดาวประจำตัวช่วงต้นเดือนดาวประจำตัวของชาวสิงห์คือดาวอาทิตย์นั้นโคจรเป็นโยกหลังกับลัคนาราศีสิงห์ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคอยู่บนท้องฟ้าในเรือนลาภะแปลว่าช่วงวันที่1ถึงวันที่16กรกฎาคมเนี่ย เป็นช่วงจังหวะเวลา ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ จะทำอะไรเรื่องราวสำคัญสำคัญเนี่ยขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดำเนินการให้เสร็จก่อนวันที่16กรกฎาคมครับเดือนนี้อันนี้คือภาพรวมนะครับ แต่พอหลัง16กรกฎาคมเนี่ย ดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะเรือนวินาศ นะครับ อันเนี้ยต้องบอกว่า ชาวสิงห์ไม่ควรทำอะไรบุ่มบามนะครับ16กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวอาทิตย์โคจรเข้าเรือนวินาศ แต่ได้ตำแหน่งมหาจักร ข้อควรระวังก่อนคือไม่ควรทำอะไรบุ่มบามนะครับไม่ควรทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเอาตัวเองไปแลกกับอะไรไปออกตัวแทนใครทำอะไรที่มัน ไม่มั่นใจ 100% เนี่ย ไม่ควรนะครับในช่วงจังหวะเวลาหลังวันที่16สิงหาคมอีกทั้ง ต้องระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับระมัดระวังการโดนแทงข้างหลังระมัดระวังทำดีไม่ได้ดี ทำบุญคนไม่ขึ้นอันนี้คือตั้งแต่16กรกฎาคมจนถึงกลางเดือนสิงหาคมนะครับที่ดาวอาทิตย์ตกเรือนวินาศแต่ในทาง ตรงกันข้ามในทางดีครับ ดาวอาทิตย์แม้ตกเรือนวินาศแต่ได้ตำแหน่งมหาจักรอีกทั้งจะไปร่วมดาวพุธและดาวศุกร์ เป็นกลุ่มดาวพิเศษ และดาวศุกร์นั้นก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่า ราชาโชค ร่วมกับดาวอาทิตย์แปลว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ใด ถ้า ทำงาน เชิงเขาเรียกว่า เชิงลับนะครับแล้วก็ทำงานอะไรทำกิจการการใดในทางที่ไม่เปิดเผยนะครับหรือทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาเนี่ยกลับร้ายกลายเป็นดีได้ครับแต่ถ้าคนปกติแน่นอนช่วงครึ่งเดือนแรกดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น พูดง่ายๆโดยสรุปจะทำอะไรจะเคลื่อนไหวอะไรที่มันสำคัญให้ทำช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังนี่ทำอะไรต้อง safety first ปลอดภัยไว้ก่อนอย่าทำอะไรสุ่มเสี่ยงนะครับเพียงทำตามนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมก็จะเอาตัวรอดได้นี่เป็นภาพรวมกว้างๆเท่านั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเจาะลึกแล้วครับเอาเรื่องของการเงินก่อนครับชาวสิงห์ ดาวการเงินของชาวสิงห์เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่า เป็นดาวพุธนะครับและเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนดาวพุธก็โคจรอยู่เรือนวินาศตลอดทั้งเดือนเลยนะแปลว่าอะไรแปลว่าเดือนนี้ทั้งเดือนชาวสิงห์ไม่ควรใช้จ่ายเงินโดยสุรุ่ยสุร่ายไม่ควรให้ใครยืมเงิน นะครับไม่ควร เจรจาเรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับการเงินนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารและคำพูดนะนี่คือสิ่งที่ชาวสิงห์ต้องรู้ต้องระมัดระวังนะครับ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือวันที่ 9 กรกฎาคมดาวศุกร์จะโคจรมาร่วมกับดาวพุธดาวการเงิน ในราศีกรกฎเรือนวินาศศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำพุธเป็นดาวธาตุน้ำมาร่วมกันในราศีธาตุน้ำคือกรกฎ มันได้เกณฑ์คู่อสีติธาตุในทางโหราศาสตร์ ซึ่งส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างมาก มันเป็นช่วง 9 กรกฎาคมเป็นต้นไปมันเป็นช่วงที่เราจะวางแผน ในเรื่องของการเงินนะครับวางแผนในเรื่องของการเงินวางแผนคิดวิเคราะห์ แล้วก็เตรียมตัวนะครับแต่อย่าเพิ่งลงมือทำนะอย่าเพิ่งลงมือทำรอเดือนหน้าเดือนสิงหาที่ดาวพุธนั้นโคจรทับลัคนาราศีสิงห์ก่อนนะตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนี่เป็นเพียงช่วงเตรียมตัววางแผนเก็บเกี่ยวรับข้อเสนอคิดวิเคราะห์แยกแยะไว้ก่อนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเดือนนี้ให้เตรียมการอย่าเพิ่งลงมือทำอะไรใหญ่ๆนะครับส่วน ถ้าจะทำจริงๆอย่างที่บอกคือช่วงต้นเดือนครับเพราะดาวอาทิตย์นั้นโคจรอยู่ในเรือนลาภะจนถึงช่วงกลางเดือนถ้าจะเคลื่อนไหวเรื่องการเงินเคลื่อนไหวไปหลังกลางเดือนแล้วควร safety first นะครับส่วนเรื่องการงานครับเรื่องการงาน ดาวการงานของชาวสิงห์คือดาวศุกร์ช่วงวันที่1ถึง9กรกฎาคมดาวการงานยังโคจรอยู่ในเรือนลาภะยังดีอยู่นะครับไม่มีปัญหามีปัญหาก็จะเอาตัวรอดได้ แต่หลังจากวันที่9กรกฎาคมดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนวินาศ อันนี้ต้องระมัดระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการงานนะครับตั้งแต่วันที่9กรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือนนะครับความเสียหายเช่นอุปกรณ์เสียหายนะครับ เกิดเรื่องผิดพลาดเกิดความเสียหายเกิดปัญหาต่างๆอันนี้คือข้อควรระวังนะแต่ข้อดีครับมีไหมมี จะมีดาวอังคารครับดาวอังคารเนี่ยจะโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคทับเรือนกรรมะเรือนการงานในวันที่13กรกฎาคมแปลว่า13กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยชาวสิงห์จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการงานไอ้เรื่องความเสียหายนั่นแยกต่างหากนะต้องระมัดระวังความเสียหายความสูญเสียปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับความไม่คืบหน้าอะไรต่างๆมันอาจจะมีได้แต่โชค ความสำเร็จเกิดขึ้นหลังวันที่13กรกฎาคมนะครับหลังวันที่13กรกฎาคมแต่มันจะเป็นความสำเร็จที่ต้องแลกมากับหยาดเหงื่อแรงงานเพราะลักษณะดาวอังคารคือเทพเจ้าแห่งการต่อสู้สงครามเทพเจ้าแห่งการแข่งขัน ต้องลงมือทำต้อง กล้าต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะครับและบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะแลกมาด้วยความเสี่ยงความไม่มั่นคงเพราะดาวอังคารเนี่ยตำแหน่งนี้แปลกมาก13กรกฎาคมโคจรเข้าราศีพฤษภเรือนกัมมะ มันได้ทั้งราชาโชคในเรือนกัมมะของชาวสิงห์และได้ปรเกษตร ปรเกษตรกับราชาโชคหลายคนตีความหมายไม่แตกเอามาหักลบกันประคือไม่ดีไม่มั่นคงอ่อนแรงอ่อนกำลังราชาโชคคือโชคใหญ่ บางคนก็บอกมาหักล้างกันไม่ใช่ครับบุญก็บุญกรรมก็กรรมมันเกิดขึ้นพร้อมกันได้ ถูกรางวัลนะครับแต่สูญเสียของรักก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้น ความสำเร็จมันอาจจะเกิดขึ้นแต่มันอาจจะแลกมากับสิ่งที่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรบางคนต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะต้องไปเผชิญกับความเสี่ยงมากขึ้นความไม่มั่นคงมากขึ้นในเรื่องการงานแต่ถ้าสำเร็จนี่มันยิ่งใหญ่ นะครับแล้วไม่แปลกหรอกชาวสิงห์เพราะดาวเสาร์เล็งดวงชะตาชาวสิงห์อยู่แล้ว ดาวเสาร์เล็งดวงชะตาเป็นดวงขี่หลังเสือเป็นดวงแบกรับภาระดวงต้องเหนื่อย นะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวยังไงก็เหนื่อย1 มีนา 66ถึงพฤษภาปี68เนี่ยดวงขี่หลังเสืออะไรได้มาง่ายๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ยกเว้นพื้นดวงของชาวสิงห์ผู้นั้นมันดีจริงๆนะ อีกประการหนึ่งหุ้นส่วนเนี่ยไม่ควรมีถ้ามีแล้วควรประคับประคองนะครับเพราะดาวเสาร์เล็งดวงชะตา เข้าเรือนปัตตนิ ถ้าเรื่องการงานคือหุ้นส่วนคู่เจรจา อะไรต่างๆเนี่ยมันทำอะไรแล้วมันจะทะเลาะกับคนอื่นได้ง่ายหรือมีปัญหาได้ง่ายนั่นเองนะครับตรงนี้ขอให้ชาวสิงห์ระมัดระวัง มีประการหนึ่งนะครับคือเรื่องการงานสิ่งที่วางใจได้อยู่อย่างหนึ่งคือดาวพฤหัส คุ้มครองเรือนกัมมะและพอดาวอังคารย้ายเข้ามา13กรกฎาคมร่วมกับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่สมพลนี่นะจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีคน ผลักดันมีคนช่วยเหลือนะครับมีอภิสิทธิ์มีสิทธิพิเศษมีบุญเก่ามาดุลนำมาช่วยผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ลูกน้องผลักดันหรือมีคนช่วยแม้มีศัตรูก็ตามนะครับ แต่อย่าใจร้อนอย่าวู่วามเพราะการที่ดาวอังคารโคจรเข้ามาร่วมกับดาวพฤหัสนั้นก็ร่วมกับดาวมฤตยูที่อยู่เรือนกัมมะด้วยครับ มันจะทำให้ชาวสิงห์เนี่ยฟิลขาดง่ายนะครับหรือทำอะไรแบบ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าใช้โทสะโมหะโมโหโทโสให้ง่ายนักให้นิ่งเข้าไว้เท่านั้นเองนะครับเอาละสุดท้ายคือเรื่องความรัก ความรักก็ต้องบอกกันแบบตรงไปตรงมาตามตรงเลยว่าตั้งแต่1 มีนา 66 ที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาจนถึงพฤษภา68 2 ปีกว่า2 ปีครึ่งเนี่ยดาวเสาร์เล็งดวงชะตาทับเรือนปัตตานีเป็นพินทุบาทมันต้องระมัดระวังสุดๆอยู่แล้วเรื่องครอบครัวเรื่องความรัก ระมัดระวังอะไรระมัดระวังคู่เรามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ทะเลาะกับเราโดยตรงก็ได้หรือทะเลาะกับเราโดยตรงเลิกลาหย่าร้างทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทหรือเขาเจ็บป่วยหรือเขามีปัญหามาแล้วเราก็ทุกข์ไปกับเขาเราต้องไปช่วยเหลือเขาเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับตรงเนี้ยดาวเสาร์ทับ เรือนปัตตนิเล็งดวงชะตาผมเคยบอกหลายครั้งแล้วมัน ทำบุญนะครับดาวเสาร์เข้ามาตรงเนี้ยมันทำบุญให้คนที่เขาขาดความรักบ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชรา1ละ2ทำบุญโลงศพ3ทำบุญกระเบื้องปูพื้นกระเบื้องปูหลังคาโบสถ์วิหารโรงเรียนโรงพยาบาลยากไร้สถานที่ ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาสถานที่ที่ช่วยเหลือผู้คนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่างเดียว รวมถึงถวายพระพุทธรูปหรือสร้างพระพุทธรูปปางนาคปกอันนี้ดีมากนะครับ ส่วนเดือนนี้ ชาวสิงห์ต้องบอกอย่างนี้ว่า ดาวอาทิตย์มีการโคจรโยกย้ายวันที่16กรกฎาคม อย่าลืมไปทำบุญให้ผู้พิการทางด้านสายตาคนตาบอดทำบุญเกี่ยวกับเรื่องธาตุไฟดวงไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายไฟถวายเทียนพรรษายิ่งดีช่วงนี้เข้าพรรษานะครับอันนี้ก็จะช่วยหนุนนำดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้ได้เป็นอย่างดีเดือนนี้อย่าใจร้อนหลังครึ่งเดือนแรกไปแล้วจะออกตัวแรงจะทำอะไรสำคัญสำคัญทำก่อนวันที่16กรกฎาคมนี้สรุปให้อีกครั้งหนึ่งฟังไม่ทันฟังซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับมาถึงช่วงสำคัญที่สุดเลย หลายคนถามเข้ามาวิชายอดฮิตของเราในการเรียนการสอนคือโหราศาสตร์ไทย 27-28 กรกฎาคมที่เราจะเรียนกัน 27-28 กรกฎาคมตรงกับเสาร์อาทิตย์ 9 โมงถึง 1 ทุ่ม 2 วันเต็มๆ ครั้งนี้ผมจะไม่มาพูดเยอะพูดมากแล้วเพราะจะเต็มแล้วเหลืออีกไม่ถึง 10 ที่นั่งแล้วนะครับที่จะเต็มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้ฟังจากปากลูกศิษย์ของผมที่เพิ่งผ่านการเรียนการสอนคลาสล่าสุดมาดีกว่าครั้งนี้จะให้ฟังจากปากของลูกศิษย์ว่าเรียนแล้วเขาได้อะไรเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ
อาจารย์ซันเนี่ยคือแบบมีความที่แบบ ค่อนข้างจะแม่นยำในการแนะนำอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมาเรียน
ชอบดูดวง ก็เลยรู้สึกว่าวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนกับอาจารย์ เพื่อที่จะได้ไปใช้ประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองค่ะ
เริ่มติดตามอาจารย์ดูอาจารย์เนี้ยก็เริ่มยิ่งชอบว่าแบบอุ๊ยอาจารย์สามารถอธิบายทุกอย่างให้เราแบบเห็นภาพได้ง่ายมากแล้วก็เล่าเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างสนุกมีที่มาที่ไปมีเหตุและผลให้ว่าแบบ support ทุกดวงว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะต้องทำแบบนี้นะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเลือกที่จะติดตามอาจารย์แล้วก็มาเรียนนี้ค่ะ
ส่วนตัวอาจารย์ซันเนี่ยแตกต่างจากหมอดูโดยทั่วไปนะคะ อาจารย์แบบเป็นอาจารย์จริงๆค่ะ เป็นแนวแบบให้ความรู้ให้ความรู้สึกเหมือนเลคเชอร์มหาลัยอยู่
อาจารย์มักจะแนะนำวิธีแก้ไขข้อควรระวังอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอะไรที่เป็นประโยชน์อะค่ะกับลัคนาเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆเหตุการณ์ที่อาจารย์ซันพูดอะมันเกิดขึ้นอย่างยิ่งเรื่องโชคลาภเนี่ยอาจารย์ซันจะแนะนำว่าเราอะราศีไหนเนี่ยควรหาเลขมาจากตรงไหนได้เลขมาจากตรงไหนซึ่งเราก็ลองดูเฉยๆว่ามันจะเป็นเรื่องจริงไหมอะไรเงี้ยปรากฏว่าถูกอะตามที่อาจารย์ซันแนะนำอะระยะเวลาที่ได้อะค่ะประมาณหลายเดือนติดอะค่ะหลายเดือนติดก็น่าจะเป็น10 เดือนอะ
เรื่องหน้าที่การงานก็หนึ่งแหละแล้วก็อย่างธุรกิจส่วนตัวที่ตั้งใจจะทำเนี่ยก็คิดว่าได้ใช้แน่นอน
มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้แทบจะทุกอย่างไม่ว่าเราจะไปเจอใครอย่างสมมติถ้าเกิดเราทำงานเราต้องไปเจอกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจอใครที่ทำงานเนี่ยมันสามารถคาดการณ์ในเรื่องของนิสัยเขาคร่าวๆก่อนได้หรือว่าถ้าเรามีจะต้องไปดีลงานกับใครอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของแบบหาฤกษ์ไปในฤกษ์ที่ดีอะไรเงี้ยบูมเองเป็น content creator ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องดูดวงเนี้ยค่ะก็เอามาประยุกต์ใช้กับคอนเทนต์ของตัวเองได้หรือว่าประยุกต์ใช้ในศาสตร์ดูดวงอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะได้
อย่างพี่เองก็มีคนมาขอให้แบบว่าดูดวงให้นะคะก็ได้เอาไปใช้ได้เอาไปแนะนำแล้วก็บางเรื่องเงี้ยเราก็แนะนำให้เขาถ้าดวงไม่ดีอะไรเงี้ยก็จะแนะนำให้เขาไปแบบเหมือนไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าควรจะไปทำบุญมูอะไรให้มันตรงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องมูเพราะว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่มีทิศทางอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาไปประยุกต์ใช้ก็ไปมูให้มันถูกจุดซะจะได้แบบว่าปังเฮงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดตรงๆเลย ประทับใจตรงที่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่พาณิชย์เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจารย์ซันเอาไปทำบุญเนาะแล้วก็ไปร่วมบุญกับอาจารย์มาหลายทริปแล้วคราวนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกได้เลยว่าขนาดมาสอนเนี่ยซึ่งสามารถตั้งมูลค่าสูงกว่านี้ก็ได้แต่อาจารย์ซันไม่ได้ตั้งขนาดนั้นคือแบบเหมือนเป็นการทำเพื่อช่วยอันนี้เราสัมผัสจากที่เรารู้สึกนะคะก็เลยทำให้รู้สึกอันเนี้ยประทับใจ
ถ้าวันนี้เราไปเรียนในมหาลัยอะถ้าเราเรียน4ปีอย่างอาจารย์ซันก็เหมือนติวเตอร์หน้ามหาลัยอะที่เราเรียนแค่แป๊บเดียวแต่ว่าสามารถทำข้อสอบได้อะไรประมาณนี้ค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าใน2วันเราสามารถที่จะไปใช้งานจริงได้เลย
ก็อาจารย์สอนดีค่ะแล้วก็มีเหตุผลมากเลย
ลักษณะของอาจารย์ซันอ่ะคือที่เราสัมผัสนะคะที่จากมาเจอเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเข้าถึงง่ายแล้วก็ไม่ถือตัวค่อนข้างจะแบบว่าต้องการจะช่วยเหลือค่ะต้องการจะแบบส่งต่อความรู้อ่ะเป็นการช่วยคนที่มาเรียนเพื่อที่ให้เขาจะได้รู้ได้แก้ไขได้ป้องกันอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นประโยชน์มากๆที่รู้สึกประทับใจในตัวอาจารย์ซันค่ะ
คือเหมือนบอกหมดอะบอกทุกเรื่องที่ใครอยากรู้เรื่องอะไรใครสงสัยอะไรเงี้ยท่านก็จะแบบคอยคือตอบทุกคำถามของทุกๆคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ก็คือมันเป็นเรื่องที่ดีอะเพราะว่าบางคำถามที่เราสงสัยหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เรากลับมารีวิวตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยว่าถึงแม้ว่าบางจุดที่เราติดหรือเราออกไปทำงานจริงหรือไปดูดวงตัวเองหรืออะไรเงี้ยบางอย่างเราติดเรากลับมามันเหมือนเรากลับมาแล้วก็เราก็มาหาคำตอบก็ได้คำตอบทุกครั้งอะไรเงี้ย
พูดแล้วเข้าใจง่ายนะแบบกระชับเรื่องที่
ใช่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  ใช่ใช่
น่าจะยากให้เข้าใจง่าย
ใช่ใช้ภาษาที่ง่ายอะไรเงี้ยทำให้เข้าใจง่าย
ใช้ภาษาที่ทำให้เข้าใจง่าย ค่ะ ไม่ต้องลังเลค่ะเพราะเนื่องจากว่าราคาก็จับต้องได้ตรงนี้น่ะอาจารย์ซันเนี่ยเขาแบบเหมือนสรุปมาให้แบบในเวลาที่ค่อนข้างจะกระชับในงบที่สามารถจับต้องได้ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบต้องไม่ควร ลังเลค่ะต้องตัดสินใจ
อยากให้ลองเปิดใจมาแล้วมาลองเรียนกับอาจารย์ซันคิดว่าถ้าเกิดใครที่ได้แบบว่ามาเรียนกับที่นี่หรือว่ามาเรียนกับอาจารย์ซันก่อนอ่ะมันจะเป็นในขั้นที่แบบยิ่งเป็นโหรพื้นฐานอย่างเงี้ยค่ะมันจะยิ่งปูพื้นให้เราแบบว่ารู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกสนุกกับโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนตัวคือตอนนี้เป็นคลาสแรกแล้วก็เราอะรู้สึกว่าได้เรียนต่อแน่นอนมาติดตามต่อไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะยิ่งมาสัมผัสแบบใกล้ๆในคลาสเรียนอย่างเงี้ยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดจริงๆ
แนะนำมากๆเลยค่ะเพราะว่านอกจากจะเป็นการเพิ่มพูนความรู้ของเราอย่างมีหลักการแล้วนะคะก็สามารถทำให้เราเนี่ยเลี่ยงการโดนหลอกโดยที่ไม่จำเป็นได้ด้วยคนไทยกับความเชื่อเป็นเรื่องที่มันไปด้วยกันอยู่แล้ว
หลายๆที่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกที่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะแบบมันเป็น two way อะค่ะสามารถที่จะแบบว่าสอบถามได้ในบางจุดที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรเงี้ยก็อยากจะให้แบบว่าตัดสินใจมาเรียนเถอะค่ะอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ตัดสินใจ
ใช่
วิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานนะครับวันที่ 27-28 กรกฎาคมนะถือว่าเป็นคลาสที่ยอดฮิตที่สุดเป็นวิชาที่คนเรียนกับผมค่อนข้างเยอะที่สุดคลาสนี้นะครับท่านที่อยากรู้ว่าเรียนได้ไหมเหมาะไหมนะครับจริงๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่มีความตั้งใจเป็นวิชาโหราศาสตร์ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักหรือท่านสามารถใช้ในการอ่านคนรอบข้างท่านครับว่าเขาหวังดีหวังร้ายใครเหมาะกับอะไรอ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของสแตทสถิติดวงดาวนะครับมีหลักการชัดเจนไม่งมงายเป็นวิชาการพยากรณ์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในประเทศไทยและในโลกนี้นะครับว่าสามารถพยากรณ์ได้อย่างแท้จริงและไม่งมงายนะครับการเรียนการสอนในครั้งนี้เราจะเรียนกัน2วันเต็มๆเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับรับจำนวนจำกัด42ท่านเท่านั้นนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีการเรียนการสอนผมจะไม่ได้สอนอย่างเดียวทุกคนที่เข้ามาเรียนจะได้ลองทดสอบทดลองปฏิบัติแล้วผมก็จะมีผู้ช่วยในการสอนเช่นอาจารย์ก้อยเนี่ยนะครับที่มีความรู้ความสามารถเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยช่วยประกบด้วยนะครับแล้วเราก็จะมาทำเวิร์กช็อปพร้อมๆกันทดสอบความเข้าใจเอาทั้งดวงสถิติที่หวยออกแล้วคือมันเกิดขึ้นแล้วมาชี้แจงให้ทุกคนได้เห็นว่าเป็นเพราะอะไรและดวงชะตาที่เราไม่เคยรู้จักมาลองพยากรณ์กันโดยเอาดวงคนในห้องเรียนเนี่ยมาเป็น case study โดยที่ไม่ให้เจ้าชะตาเขาเปิดเผยเราจะได้มาดูกันพิสูจน์กันใน2วันว่าวิชาโหราศาสตร์มันแม่นจริงไหมและ2วันนี้เราจะทายได้จริงหรือเปล่าถ้าทุกคนตั้งใจสามารถทำได้ทุกคนคลาสนี้ขอให้ทุกคนใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำผมจะสอนให้ทุกคนใช้ความเข้าใจมากกว่าความจำให้เรียนกันแบบยุคใหม่ทันสมัยไม่ยากเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็มาต่อยอดกันเรามีไลน์กลุ่มเรามีข้อมูลชุดการเรียนนะครับขอให้ทุกคนมีความตั้งใจจริงทุ่มเทจริงไม่เล่นนะครับสนุกแน่นอนนะครับโดยเฉพาะในช่วงการพยากรณ์ดวงชะตาใครสนใจอยากลงทะเบียนนะครับรีบลงทะเบียนด่วนเลยนะครับเรียนห้องแอร์รวมอาหารรวมเครื่องดื่มรวมพักเบรกเรียบร้อยหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ